และนี่คือ Xiaomi 12s Ultra นะครับ เรือธงที่น่าสนใจมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นรุ่นแรกของ Xiaomi ครับ ที่ Leica มาจับมือทำงานเรื่องของกล้องด้วยนะครับ เรียกว่าหลังจาก เลิกสัญญาหรือว่าไม่ได้ทำงานกับ Huawei แล้ว เขาก็มาจับมือกับ Xiaomi นั่นเองนะครับ และรุ่นนี้ต้องบอกว่ามีขายแค่ที่จีนเท่านั้นนะครับ ก็เป็นเครื่องที่นำเข้ามานั่นเองนะครับผมก็สั่งมาเลย แล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้สามารถลง Google Play Store แล้วก็ใช้งานต่างๆ ได้ค่อนข้างใกล้เคียง 100% นะครับ แน่นอนว่าจับมือกับ Leica จุดเด่นก็ต้องอยู่ที่เรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ บอกก่อนล่วงหน้าเลยว่าตัวนี้มากับกล้องหลักเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถึง 1 นิ้วนะครับ ตัวผมเองเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วเนี่ย2รุ่นด้วยกัน นั่นคือรุ่นแรกก็เป็น Leitz Phone 1 ตัวนั้นขายที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือ Sony Xperia Pro I นั่นเองนะครับ และตัวนี้เป็นตัวที่ 3 ครับ จะเป็นไงตัวนี้เราไปรีวิวกันเลย
Xiaomi 12s Ultra มี 2 สีนะครับ นั่นคือดำแล้วก็เขียวครับ ซึ่งก็จะมีความแตกต่างของสีอยู่บริเวณฝาหลังนะครับ ตัวสีเขียวเนี่ยออกเป็นสีเขียวที่ผมว่าเลือกโทนได้ดีมากเลย ดูแบบผู้ดีผู้ดีนะครับ ความแตกต่างต่อไปคือโมดูลกล้องนั่นเองนะครับ บริเวณอลูมิเนียมสี่เหลี่ยมตรงนี้ก็จะเป็นคนละสีกันนะครับ สีดำก็จะเป็นสีดำ ส่วนสีเขียวก็จะเป็นออกสีเทาๆเงินๆครับ และอีกอย่างคือเฟรมเครื่องครับ สีดำกับสีทอง แต่ในคลิปนี้ผมจะรีวิวตัวสีดำเป็นหลักแล้วกันนะครับ เริ่มกันที่ดีไซน์เลย ฝาหลังสวยมากนะครับ คือจงใจทำให้เหมือน Leica เลย คือมีวัสดุที่เหมือนหนังด้วยนั่นเอง ซึ่งให้สัมผัสที่รู้สึกดีมากๆนะครับ และอีกอย่างคือไม่ติดรอยนิ้วมือนะฮะ แล้วก็มีโลโก้ Xiaomi อยู่ด้วย ไปที่โมดูลกล้องนะครับ ต้องบอกว่าดีไซน์สวยเลย แล้วก็มีเรียกว่าขนาดใหญ่นะฮะ เริ่มกันที่แผ่นอลูมิเนียมสีดำ แล้วก็มีคำว่า Leica อยู่ คราวนี้ไม่ได้ใช้โลโก้สีแดงแล้วนะครับ แล้วก็ตัวโมดูลกล้องเองก็ปูดขึ้นมาจากแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งก็มีขอบเป็นสีทองตัดกับสีดำได้สวยมากๆนะครับ ตัวโมดูลกล้องกลมๆนั้นใหญ่มากๆนะฮะ ก็มีกล้อง 3 ตัวด้วยกัน ซึ่งทาง Xiaomi ก็ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับ เฟรมเครื่องเป็นอลูมิเนียมสีดำนะครับ แต่ทางด้านบนมีแผ่นกระจกแปะอยู่พร้อมกับโลโก้ Harman Kardon ด้วยนะครับ ก็เป็นลำโพงของ Harman Kardon นั่นเอง ปุ่มเปิดปิดเครื่องแล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงอยู่ทางด้านขวานะครับ แล้วด้านล่างนั้นมีลำโพงอีกหนึ่งตัวนะครับ USB-C แล้วก็ที่ใส่ซิม ใส่ได้ 2 ซิมนะครับ แล้วก็ใช้ 5G ได้ทั้ง 2 ซิมเลย แต่ว่าเพิ่ม micro SD card ไม่ได้ครับ จอด้านหน้าขนาด 6.73 นิ้วครับ เป็นจอขอบข้างโค้งนะครับ เข้าหาเฟรมเครื่อง แล้วก็เป็นจอแบบเจาะรูทางด้านบนตรงกลางครับสำหรับกล้องหน้า ตัวจอมีขอบล่างแล้วก็ขอบบนเพียงเล็กน้อยบางๆเท่านั้น แล้วก็บนกับล่างเนี่ยสมมาตรกันด้วยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องต้องบอกว่าใช้ได้เลยนะครับ 225 กรัมครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องเลยที่เวลาใช้นานๆแล้วเมื่อยมือเหมือนกันครับ หน้าจอเป็น OLED นะครับ ความละเอียดอยู่ที่ QHD Plus ด้วย สามารถแสดงผลได้ 1,000 ล้านสีครับ เรียกว่าจัดจอพรีเมียมมาเลยทีเดียวนะครับ รวมไปถึง refresh rate ก็อยู่ที่ 120 Hz สูงสุดนะครับ หน้าจอเป็น LTPO2 นั่นเอง สามารถวิ่งได้ตั้งแต่ 1 จนถึง 120 Hz เลยครับ ใน Setting มีความละเอียดให้เลือกระหว่าง Full HD Plus แล้วก็ QHD Plus นะครับ รวมไปถึงเรื่องของ refresh rate ค่าเริ่มต้นก็จะเป็น refresh rate ที่ขึ้นลงเองนะครับ แล้วแต่ความสมควรของเครื่อง แล้วก็สามารถ custom ได้นะครับ ของผมเองเนี่ยเลือกเป็น 120 Hz ไว้ตลอดครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุดที่ 1,000 nit โดยประมาณนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น HDR เนี่ยก็จะสูงถึง 1,500 nit ครับแถมใต้จอยังมีที่สแกนนิ้วด้วยนะครับ ตำแหน่งอยู่ในจุดที่เรียกว่าพอดีมากๆเลย แล้วก็สามารถสแกนได้แม่นยำนะครับ แต่ความรวดเร็วผมว่าอยู่ระดับกลางๆครับ หน้าจอนี้ใช้ชมคอนเทนต์ต่างๆได้ดีเยี่ยม happy มากๆนะครับ อย่าง YouTube เองเนี่ยก็รองรับ HDR ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถแสดงผลได้สูงสุดของความละเอียดหน้าจอเลย ในขณะที่ Netflix นั้นแสดง HDR ไม่ได้ครับ แล้วก็ความละเอียดอยู่ที่ SD แต่จากการที่ได้ลองชมคอนเทนต์ก็ต้องบอกว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่ชัดเลยนะครับ ถึงจะแสดงผล HDR หรือ SD ไม่ได้ กลับรู้สึกว่ามันแสดงภาพได้ดีมากๆ สีสันสดใสนะครับ แล้วก็คมชัดสุดๆเลยใน Netflix ครับ รวมไปถึงแอปอย่าง Disney Hotstar นะครับ ก็สามารถแสดงผลได้ดีเยี่ยม ลำโพงมี 2 ตัวนะครับ ด้านล่างขวา 1 ตัว แล้วก็ทางด้านบนนะครับ ที่เสียงจะออกจากด้านบนด้วย แล้วก็ตรงที่คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับ รองรับ Dolby Atmos ด้วยครับ ลำโพงเสียงดีมากนะครับ ชอบเลยทั้งคุณภาพเสียงและความดังเองอยู่ในขั้นดีมากครับ
ฉันชอบตัวในเวลาที่อยู่กับเธอ ชอบที่ฉันเป็นตอนอยู่กับเธอไม่เคยจะสนหรอกคนประเภทนี้ผู้ชายด้วยกันมันดูออก He's being a jerk thug life oh my god Girl you deserve a better
แบตเตอรี่มากับขนาด 4,860 มิลลิแอมป์ครับ จากที่ผมใช้นะครับ ก็คือเปิดหน้าจอ QHD Plus แล้วก็ 120 Hz ตลอดนะครับ ก็ได้ Screen on Time แตะถึง 6 ชั่วโมงด้วย ก็ถือว่าชิปตัวใหม่นั้นก็โชว์ประสิทธิภาพอยู่เหมือนกันนะครับ ในการจัดการพลังงานครับ ส่วนการชาร์จนะครับ เขามากับหัวชาร์จ 67 วัตต์เลยนะครับ ลองชาร์จจากแบตหมดเกลี้ยงเลย 30 นาทีก็ได้แบตกลับมาอยู่ที่ 66% ก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลย และสามารถชาร์จไร้สายได้ความเร็วสูงสุดถึง 50 วัตต์นะครับ แต่ว่าต้องมีที่ชาร์จที่ถึงนะ มี reverse charge อยู่ที่ 10 วัตต์นะครับ สามารถชาร์จพวก สมาร์ทวอชหรือว่าหูฟังไร้สายได้ด้วย ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 นะครับ ก็เรียกว่าเป็นชิปตัวใหม่เลย เครื่องนี้ของผมมากับ RAM 12 กิกนะครับ ความจุ 512 กิกครับ ก็ถือว่าเป็นตัวท็อปละ ทดสอบ Geekbench นะครับ Single Core 1,300 Multi Core 1,290 นะครับ ก็ต้องบอกว่าสบายใจได้ในเรื่องของ Performance นะครับ สามารถเล่นเกมใช้งานต่างๆ ได้ลื่นปื๊ดเกมนี้ปรับได้สุดนะครับ High Frame Rate ก็ได้ด้วย แล้วก็เล่นโดยไม่มีกระตุกเลยนะครับ ลื่นๆเลย แม้จะเป็น High Frame Rate ก็ตาม แล้วก็เล่นได้นานด้วย ผมเล่นมานี่ก็ไม่เจอเรื่องของความร้อนด้วยครับ จุดที่น่าสนใจก็อยู่ที่เรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ ตัวนี้ LEICA มาทำงานกับ Xiaomi แล้ว และกล้องมีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถึง 1 นิ้วนะครับ ที่ผมเคยรีวิวมา 1 นิ้วนี่ก็จะมี Leitz Phone 1 ของ LEICA 1 ตัว แล้วก็ Xperia Pro i อีก 1 ตัวนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ 3 ที่ผมรีวิวครับกล้องหลักเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วนะครับ 50.3 ล้านพิกเซล f 1.9 มีกันสั่น OIS ครับ มีเลนส์ Ultra Wide นะครับที่ 48 ล้านพิกเซล f 2.2 กว้าง 128 องศา และเลนส์ซูม Periscope 5 เท่าครับ 48 ล้านพิกเซล f 4.1 มีกันสั่น OIS ครับ UI กล้องเองก็ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็มีระยะปรับหลักๆอยู่ 3 ระยะคือ 0.6 นะครับ 1 แล้วก็ 5 ซึ่งก็เป็นตัวแทนของแต่ละเลนส์เลยนั่นเองแล้วก็ซูมดิจิตอลได้สูงสุดถึง 120 เท่าครับ ในการถ่ายรูปจะมี 2 ลักษณะภาพให้เลือกหลักๆนะครับ นั่นคือ LEICA Authentic ที่เลือกอยู่ก็จะเป็นแนวแบบว่าสมจริง contrast สูงหน่อยนะครับ แล้วอีกหนึ่งอันก็คือ LEICA Vibrant นะครับ ตามชื่อเลยก็คือจะมีสีที่สดขึ้นสว่างขึ้นครับภาพจาก LEICA Authentic เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ สีก็จะไม่ได้สดมาก แต่ว่าจะมี contrast ที่สูงนะครับ แล้วก็สีดำตรงล้อตรงกระจกอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่าเข้มกว่า ในขณะที่ LEICA Vibrant ภาพจะสว่างขึ้นทันทีนะครับ รวมไปถึงสีอย่างท้องฟ้าก็สดขึ้น ต้นไม้สีเขียวต่างๆเนี่ยก็สดขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ ซึ่งโดยส่วนตัวผมชอบ LEICA Authentic มากกว่านะครับ ชอบภาพที่มันดูสมจริง contrast จัดๆนิดนึงภาพจากเซ็นเซอร์ 1 นิ้วต้องบอกว่าคุณภาพเยี่ยมมากเลยนะครับ สิ่งที่มากับเซ็นเซอร์ขนาด 1 นิ้วด้วยนั่นคือ bokeh ธรรมชาติด้านหลังนั่นเองนะครับ ที่ต้องบอกว่าเบลอได้สวยสุดๆ สำหรับผมนั้นภาพให้อารมณ์เหมือนกล้องใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับ รายละเอียดภาพดีนะครับ Dynamic Range ก็ดีนะครับ มี HDR ทำงาน รวมไปถึงในโหมดของ LEICA Authentic เองก็ทำให้ภาพนั้นดูเป็นสีธรรมชาตินะครับ อย่างที่บอกภาพตรงไหนที่เป็น Shadow ก็จะเข้มแล้วก็จะดำมากขึ้นนะฮะใครไม่ชอบโทนนี้ก็เปลี่ยนไป LEICA Vibrant นั่นเองก็จะคล้ายๆกับสมาร์ทโฟนอื่นๆที่สีสดๆนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีฟิลเตอร์ให้เล่นอีกเพียบเลย และแต่ละอันนี่สวยๆทั้งนั้นเลย ไปลองเล่นกันได้นะครับ แต่ที่ผมชอบมากๆเลยคือฟิลเตอร์ขาวดำทั้ง 2 ตัวที่เขาให้มานั่นเองนะครับ ให้ลุคแบบคลาสสิกหรือว่าแบบ Leica ขาวดำอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะ ใครที่ชอบภาพขาวดำน่าจะชอบด้วย แล้วก็สามารถใช้ได้กับทุกเลนส์เลยนะครับ อีกอย่างที่ปรับได้ก็คือ Beauty นั่นเองครับสำหรับใครที่อยากให้หน้าใสขึ้น ส่วนใหญ่ผมปรับไว้ประมาณ 50 กำลังดีทำให้หน้าเราไม่ใสเวอร์จนเกินไปนะฮะ ผมว่ากำลังดูโอเคเลย ดูธรรมชาตินิดๆนะครับ รวมไปถึง bokeh ต่างๆ รวมกันแล้วภาพออกมาดูออร์แกนิก หรือว่าดูธรรมชาติสุดๆ ultra wide ก็ถ่ายสนุกนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวมุมกว้างเลยที่กว้างมากๆนะครับ 128 องศา และการแก้ไขขอบมุมเบี้ยวๆทั้ง 4 มุมนั้นถือว่าทำได้ดีเป็นที่น่าพอใจนะครับ เก็บรายละเอียดดี สิ่งที่ต่างจากเลนส์หลักก็คือ contrast กับ shadow ที่หนักกว่าเลนส์หลักนั่นเองครับ แต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเลนส์ ultra wide ที่ดีเลยครับ เยี่ยมเลย เลนส์ซูม 5 เท่าก็ต้องบอกว่าสุดยอดนะครับ ดูรายละเอียดของเขานะครับ สามารถเก็บรายละเอียดต่างๆได้ครบ แล้วก็สวยงามมากๆเลย อย่างภาพนี้นะครับ ผมลองซูมภาพเข้าไป 400 เท่าดู คุณจะเห็นเลยว่าเห็นก้อนอิฐต่างๆได้อย่างชัดเจนจริงๆ แล้วก็เลนส์ซูมนั้นสามารถจัดการเรื่องของ Shadow กับ Contrast ได้ดีกว่า 2 เลนส์ที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับ จากการที่ผมสังเกตภาพเอา ก็สรุปได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเลนส์ซูม 5 เท่าระดับคุณภาพยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับซึ่งจริงๆแล้วสามารถซูมดิจิตอลได้ไปถึง 120 เท่าเลย ก็ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าภาพเอามาใช้งานแทบไม่ได้เลยครับ สำหรับภาพ Portrait หน้าชัดหลังเบลอเนี่ย ก็จะมีเลนส์ TOF 3D มาช่วยด้วย สามารถปรับค่า f ได้ครับ ก็มากสุดที่ 16 แล้วก็ต่ำสุดที่ 1.0 นะครับ ภาพออกมาก็ดีเลยนะครับ สามารถแบ่งวัตถุด้านหน้าแล้วก็background ด้านหลังได้ดีนะครับ และแถมยังไล่ระยะภาพการเบลอได้ด้วยนะครับ อันไหนที่อยู่ใกล้เราก็จะเบลอน้อยลงหน่อย อันไหนไกลๆก็เบลอมากนะครับ ทำได้ดีเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็มี preset 3 แบบครับที่เขาเซตมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ นั่นก็คือขาวดำระยะ 35 มิลนะครับ นอกจากนี้ก็มี Slightly Bokeh ในระยะ 50 รวมไปถึง Soft Focus ครับในระยะ 90 มิลครับ มีตัวอย่างมาให้ดูกันด้วยนะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยในระยะ 35 มิล แล้วเป็นขาวดำถ่ายมาสวยมากๆนะครับ เบลอหลังได้ดีแล้วก็มีความเป็น Leica สุดๆจริงๆ ข้อดีอีกอย่างของเซ็นเซอร์ 1 นิ้ว คือการถ่ายรูปในที่แสงน้อยนั้นแทบไม่ต้องใช้ Night Mode เลยนะครับ และที่สำคัญคือไม่ต้องรอนานด้วยชัตเตอร์เนี่ยอยู่ประมาณ 1 วิกดปุ๊บได้ปั๊บกดปุ๊บได้ปั๊บเลยครับ ด้วยความที่ขนาดเซ็นเซอร์ใหญ่นะฮะก็สามารถดูดแสงได้ดีภาพถ่ายในที่แสงน้อยต่างๆออกมาก็ดูสว่างขึ้นนะครับแถมยังเก็บรายละเอียดต่างๆได้ครบแล้วก็เยี่ยมเลยนะฮะ อันนี้คือถ่ายในห้องที่ปิดม่านทั้งหมดนะครับ จริงๆแล้วมันมืดแต่ว่าถ่ายออกมาเนี่ยก็ดูสว่างขึ้นครับ ส่วนภาพถ่ายตอนกลางคืนต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ เป็นอีกหนึ่งกล้องที่ถ่ายตอนกลางคืนได้เยี่ยมมาก โดยที่บางภาพเนี่ย Night Mode ไม่ได้คลิกขึ้นมาเลยนะครับ ก็คือด้วยความที่เซ็นเซอร์ใหญ่อยู่แล้วสามารถดูดแสงได้ดี Night Mode ไม่จำเป็นเลยนะครับ แต่ภาพออกมาสวยสุดๆในขณะที่เลนส์ Ultra Wide นั้นอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าเลนส์หลัก แต่ก็ถือว่าเป็นเลนส์ Ultra Wide ถ่ายกลางคืนที่ทำผลงานออกมาได้อย่างน่าชื่นชมนะครับ ภาพออกมาก็ยังเรียกว่าสวยงาม Dynamic Range กว้างครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดได้ดีเลยนะครับ ก็จะ Night Mode เนี่ยก็จะทำงาน auto ในโหมดนี้มากกว่าเลนส์หลักครับส่วนเลนส์ซูม 5 เท่าตอนกลางคืนนั้นมือต้องนิ่งหน่อยนะครับผมว่าคุณภาพยังไม่ได้เท่าที่ควรนะครับ ก็ไม่แนะนำถ่ายตอนกลางคืนสักเท่าไหร่ฮะ เพราะว่าถ่ายยากแล้วก็หลายๆรูปออกมาดูไม่ดีเท่าไหร่ครับ ใครเป็นสายเล่นกล้องจัดๆ เขาก็มีโหมด Pro นะฮะที่สามารถปรับค่าต่างๆได้เองแบบ manual เลยนะครับ ก็ลองไปเล่นกันได้ครับ กล้องเซลฟี่นะครับ 32 ล้านพิกเซล f 2.4 นะครับ มีตัวเดียวกล้องหน้าเองก็มีให้เลือกโทนภาพเหมือนกันนะครับ นั่นคือคลาสสิกนะครับ แล้วก็ Texture นั่นเอง แล้วแต่ละโทนภาพสามารถเข้าไปปรับรายละเอียดต่างๆได้ด้วยนะครับ หน้าตาจมูกปากคางอะไรอย่างนี้ปรับได้หมดนะครับ เริ่มกันที่โทนคลาสสิกนะครับ คลาสสิกนี่จะใสๆขาวๆ ผิวอมชมพูนะครับอันนี้ผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบสำหรับโทนของคลาสสิกส่วน texture เลยถ้าเข้าใจง่ายๆก็คือสมจริงมากขึ้นนั่นเองนะครับ ก็คือหน้ายังคงใสได้แหละ แต่ว่าปากมันจะไม่ชมพูผิวมันจะไม่ได้ขาวสว่างเกาหลีขนาดนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ชอบ texture มากกว่า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกล้องเซลฟี่ที่ดีนะครับ เก็บรายละเอียดได้ดีเลยเพราะว่ามีความละเอียดถึง 32 ล้านพิกเซล และรูปไฟล์ที่ออกมาก็ 32 ล้านพิกเซลจริงๆนะครับ ไม่มีการเอา 4 พิกเซลมารวมกันเป็น 1 อะไรไม่มีเลยออกมาเป็น 32 ล้านพิกเซลเลย แล้วก็ HDR Dynamic Range ต่างๆทำงานได้ดีเลยครับเมื่อทำงานเนี่ยภาพจะออกมาสวยเลยนะครับ เห็นด้านหน้า เห็นรายละเอียดของ background ต่างๆ เวลาย้อนแสงนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยมันก็ไม่ทำงานเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่ามีหลายๆ ครั้งเหมือนกันอย่างภาพนี้นะครับ ควรจะทำงานแต่ว่ามันก็ไม่ทำงาน อันนี้ก็แจ้งไว้ละกัน ภาพหน้าชัดหลังเบลอสามารถแบ่งวัตถุกับ background ได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็สามารถปรับความเบลอได้ด้วย รวมไปถึงปรับหน้าใสแล้วก็รูปหน้าต่างๆได้นะครับแต่ในโหมดนี้เนี่ย HDR ก็จะไม่ทำงานนะครับ อย่างที่เห็นภาพที่ย้อนแสงต่างๆเนี่ยก็ไม่สามารถดึงความสว่างลงมาได้ครับ ในการถ่ายวิดีโอเองมีตั้งแต่ 720p แล้วก็สูงสุดที่ 8K 24 fps ครับ แล้วก็เพิ่มเติมเนี่ยสามารถปรับอย่าง Beauty นะครับ เป็นวิดีโอแบบหน้าใสได้ แล้วก็มี Bokeh ด้วย เป็นวิดีโอแบบหน้าชัดหลังเบลอ 8K 24 fps นะครับ ต้องบอกตามตรงว่าไม่ได้ปลื้มหรือว่าชอบอะไรในความละเอียดนี้นะครับ ก็คือไม่รู้จะเอาไปทำอะไรด้วย เอาจริงๆนะครับ แล้วก็ไม่มีซอสที่เราจะเอาไปเล่นความละเอียดระดับนี้ด้วยนะฮะ แล้วผมว่าภาพก็กันสั่นไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ อย่างที่เห็นนะฮะ ก็เลยข้ามๆไปอันนี้เราก็แค่ให้รู้ว่ามีสามารถถ่ายได้สูงสุดที่ 8K 24 fps ครับส่วน 4K 30 fps นั้นสามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับในขณะที่ถ่ายเลยตั้งแต่เลนส์หลักนะครับมาเลนส์ Ultra Wide อย่างที่เห็นอยู่นะครับแล้วก็สามารถซูมเลนส์5เท่าได้ไปจนถึงดิจิตอลสูงสุดที่ 15 เท่าได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นความละเอียดที่ผมชื่นชอบนะฮะคุณภาพของภาพการกันสั่นต่างๆนะครับทำออกมาได้ดีทีเดียวนะครับ30 เองแล้วถ้าเปลี่ยนไป 60 เฟรมเนี่ย 4K ก็ไม่ได้ต่างกันมากนะครับในเรื่องของคุณภาพต่างกันที่ frame rate เฉยๆในการกันสั่นปกติเนี่ยก็เรียกว่าทำได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเขามีโหมดการกันสั่นเพิ่มขึ้นมาอีก 2 โหมดด้วยกันนะครับนั่นก็คือ Steady Video นะครับแล้วก็อันสุดเลยคือ Steady Video Pro นั่นเองซึ่ง 2 โหมดพิเศษนี้จะใช้ได้ที่ความละเอียด 1080p 30 fps เท่านั้นครับระดับการกันสั่นก็ตามขั้นขึ้นไปนะครับอันที่เป็นโปรเลยก็จะนิ่งมากๆอย่างที่เห็นนะครับในการหมุนในการวิ่งต่างๆนั้นนิ่งสุดๆวิดีโอกล้องหน้าก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับอาจได้ความละเอียดเพียง Full HD 1080p 30 fps เท่านั้นเองครับ
วิดีโอกล้องหน้า 1080p นะครับ อันนี้คือโหมดไมค์ธรรมดานะครับ ดูว่าการกันสั่นแล้วก็ HDR เป็นไงบ้าง
มีโหมดอย่าง Frontal Sound ด้วยก็สามารถดูดเสียงข้างหน้าได้สำหรับคนที่ชอบ Vlog ครับ
อันนี้เราเปิดมาเป็น Frontal Sound นะครับ เสียงก็น่าจะอัดแต่ข้างหน้า เวลาเราพูด vlog อะไรเงี้ยน่าจะเหมาะกว่านะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง นี่เลยนะฮะ ลอง test เสียงดู 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะ
ซอฟต์แวร์กันบ้างนะครับ เป็น Android 12 นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย MIUI เวอร์ชัน 13.0.4 ครับตอนนี้ ซึ่งตอนแรกเครื่องมานี่แอปจีนเต็มเลย ผมลบทิ้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทำให้มันเหมือน Android ที่ใกล้เคียงสต็อกมากที่สุดนะครับ จริงๆก็ใช้งานไม่ยากนะครับ ทุกอย่างก็อยู่ในลักษณะ Android ที่เราเคยใช้นะครับ มีแอป Drawer จะมีแค่ปัดไปด้านขวาเนี่ย ก็จะเจอกับ Dashboard นั่นเองครับ ที่เป็นซอฟต์แวร์ของทางจีนเขานะครับแล้วก็มีในเรื่องของ widget ต่างๆครับ ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมไว้ว่า widget จาก Google หรือแอปอื่นๆที่เราโหลดมาเนี่ย ผมหาไม่เจอเลยนะครับ ก็คือผมตีเป็นไม่สามารถใช้งานได้บนเครื่องนี้นะครับ แต่ว่าจะมี widget ที่เขามีไว้ให้แล้วเป็นแอปจีนต่างๆเยอะ มาก ผมใช้คำว่าเยอะมากนะครับ มันมากจริงๆฮะ คุณสามารถลูดขึ้นไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ มีแบบไม่รู้จบเลยนะครับ มีการลากลงจากหน้า Home ถ้าทางด้านขวาเนี่ยมันจะเป็น Quick Toggle นะครับ ที่คุณสามารถเปิดปิด Wi-Fi อะไรได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าลูดลงจากทางด้านซ้ายมือจะเป็นการเรียก Notification ก็แยกกันครับ ใครชอบปรับหน้าตารูปลักษณ์ต่างๆของเครื่องก็มีให้ปรับเยอะเลยนะครับ ตั้งแต่ Wallpaper นะครับ ไอคอน โฟลเดอร์ต่างๆนะครับ รวมไปถึงเรื่องของตัวหนังสือ เอฟเฟกต์ปลดล็อกเครื่อง เอฟเฟกต์ต่างๆ มีเพียบเลย ไปเล่นกันปรับให้สนุกเลยนะครับ แล้วก็มี Always on Display ที่สามารถเลือกรูปแบบได้หลายแบบอย่างที่เห็นเลยครับ นอกจากนี้ก็ยังมีฟีเจอร์อย่างการเพิ่มแรมจำลองอีก3กิกนะครับ บวกของเดิมที่เป็นฮาร์ดแวร์ 12 รวมทั้งหมดก็เป็น 15 กิกครับ ใครใช้วิดีโอคอลก็มี Beautify ด้วยทำให้เราหน้าใสเวลาใช้วิดีโอคอล การแคปหน้าจอก็สามารถใช้นิ้ว 3 นิ้วลูดจากหน้าจอลงมาได้เลยนะครับ หรือจะใช้ลดเสียงบวกกับปุ่ม power ก็ได้ครับ แบ่ง 2 หน้าจอนะครับ ก็เปิดหน้ารวมแอปก่อน หลังจากนั้นก็กดแอปหนึ่งเนี่ยค้างไว้นะครับ คำสั่งที่ 2 ครับ แล้วก็เลือกอีก 1 แอปได้เลย เท่านี้ก็ได้ 2 แอปบนหน้าจอเดียวแล้ว
นี่เลยครับ Xiaomi 12s Ultra ถ้าถามผมชอบไหมชอบมากนะครับ เพราะว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าอัดแน่นมาด้วยฮาร์ดแวร์เจ๋งๆ เรียกว่าเรือธงทั้งนั้นเลยนะครับ ดีไปหมดเลยตั้งแต่เรื่องของรูปร่างดีไซน์และที่ออกแบบมาพรีเมียมมากๆนะครับ กล้องสวยมีกรอบทองด้วยนะฮะ แล้วฝาหลังเป็นเหมือนหนังจับแล้วรู้สึกพรีเมียมสุดๆเลย นอกจากนี้ก็จัดเต็มหมดเลยนะครับ หน้าจอ 120 Hz นะครับ QHD Plus แล้วก็มีเรื่องของลำโพงคู่นะครับของ Harman Kardon ด้วย เสียงดีสุดๆ สเปคก็สุดนะครับ Snapdragon 8 Plus Gen 1 ถือว่าเป็นตัวแรกเลยที่ผมรีวิว อาจจะเป็นตัวแรกของสมาร์ทโฟนด้วยก็ได้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าเอาเป็นว่าถือว่าใหม่สุดๆ เล่นเกมใช้งานต่างๆ ลื่นหมดเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่อึดเลย ก็ไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของชิปด้วยที่เขาเรียกว่าประหยัดพลังงานมากขึ้นในความแรงที่มากขึ้น หัวชาร์จมีมาให้ชาร์จไว 67 วัตต์นะครับ ชาร์จไร้สายได้ไวสูงสุด 50 วัตต์ แล้วก็แน่นอนนะครับเรื่องของกล้องนั่นเองที่จับมือกับ Leica เป็นครั้งแรกแล้วผลงานออกมายอดเยี่ยมจริงนะครับ อาจจะมีเรื่องของซอฟต์แวร์บ้างที่จะต้องอัปเดตในอนาคตทำให้มันดียิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แต่โดยรวมเบื้องต้นนั้นถ่ายรูปกล้องหลัง Ultra Wide เลนส์ซูมในภาพที่เรียกว่าแสงเพียงพอคือเยี่ยมแล้วนะครับ ส่วนภาพตอนกลางคืนเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ Ultra Wide ทำได้ดีมากๆนะครับ ก็มีแค่เลนส์ซูมซึ่งก็เข้าใจได้ ถือว่าเป็นการจับมือร่วมกันของ 2 แบรนด์ยักษ์ใหญ่อย่าง Leica แล้วก็ Xiaomi ออกมารุ่นแรกที่ลงตัวมากๆนะครับ ใครที่ชอบเรื่องของกล้องโดยเฉพาะแฟนๆของ Leica ตัวนี้ผมว่าไม่ผิดหวังครับ แต่แน่นอนอย่างที่บอกว่าตัวนี้ขายแค่ที่จีนเท่านั้น ถ้าอยากจะเล่นจริงๆ ก็ต้องไปหาเครื่องนำเข้ากันนะครับ ใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางไว้ในแคปชั่นแล้วกันนะครับ หรืออย่างหนึ่งก็คือภาวนาครับให้รุ่นนี้เนี่ยขายแบบ global แล้วก็เข้าที่ไทยด้วย ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่ามาลุ้นกันนะครับ คุณมีความคิดเห็นยังไงกับ Xiaomi 12s Ultra ตัวนี้ คอมเมนต์ได้เลย หรือใครซื้อเครื่องหิ้ว เครื่องนำเข้ามาแล้วใช้แล้วเป็นยังไง ลองแชร์กันได้กับเพื่อนๆ ในคอมเมนต์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคิวด้วยละกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะมีอะไรมานำเสนอมารีวิวกันอีก คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ